ทตะมโนปิโยโหติ ผู้ให้ย่อมเป็นที่รัก ขอความสุขความเจริญจงบังเกิดขึ้นมีในคณะสัตยาญาติโยมผู้ฟังญาติโยมได้หมุนคลื่นมาจนคนลำไปมา เอฟ เอ็ม เก้าสิบแปดจุดห้าศูนย์ ไม่เกิด ก็จะได้ฟังธรรมะข้อคิดคติธรรม อาตมาภาพพระผู้ดำเนินรายการก็จะได้ชี้ทางออกบอกทางถูก รายการธรรมะรักษาใจเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง แปดนาฬิกา สุสุสังละปเตปัญญังฟังโดยดีย่อมได้ปัญญาได้วิจัยเรื่องเก่าได้ พัฒนาความคิด ได้ฟังเรื่องไม่เคยฟังมาก่อนเรื่องที่เคยฟังแล้วเข้าใจชัดขึ้นทำความเห็นให้ตรง คลายความสงสัยจิตใจของเราย่อมเกิด ปัญญา ดับทุกข์ได้ ยาสมุนไพรรักษาโรค ธรรมะรักษาใจ มีศีลเป็นสะพานมีทานเป็นเสบียงมีภาวนาเป็นตะเกียง สู่หนทาง ดับทุกข์ผู้มีธรรมย่อมมีสุข มีจิตที่เป็นบุญเป็นกุศล เราได้ทำหน้าที่ของชาวพุทธส่วนอาตมาภาพก็ทำหน้าที่ของพระสงฆ์ชี้ทางออกบอกทางถูก ให้ ศรัทธาญาติโยมได้เกิดสติปัญญาอย่าท้อแท้ อย่าท้อถอย ในการดำเนินชีวิตคนเราก็ต้องเจอกับ ปัญหาอุปสรรค มรสุมชีวิต ละชั่วทำความดีทำจิตใจให้ผ่องใส จะปลูกก็ต้องเตรียมดินจะกินก็ต้องเตรียมอาหาร จะพัฒนาก็ต้อง พัฒนาที่ จิตใจจะพัฒนาใครเขาก็ต้อง พัฒนาตัวเราก่อนอัตนาโจทยัตนัง จงเตือนตนด้วย ตนเองตนเตือนตนให้พ้นผิดตนเตือนจิตตนได้ใครจะเหมือนตนเตือนตนไม่ได้ใครจะเตือน ตนแช่เชือนใครจะเตือนตนให้พ้นภัยมีสติ มีจิตที่เป็นบุญเป็นกุศลอยู่ในโลกมนุษย์มีอะไรตั้งเยอะแยะ โลกนี้ไม่ได้วุ่นวาย ใจของเราต่างหากที่ วุ่นวาย ผู้มีธรรมย่อม มีสุขมีธรรมะ มีจิตที่ สูง พัฒนาจิตใจของเรารู้จักกันให้กัน แบ่งปันได้ยกสุภาษิตตถะมโนปิโยโหติ ผู้ให้ย่อมเป็นที่รักกันให้กันเสียสละไม่ว่าจะเป็นให้ ด้วยอามิสบูชาด้วยปัจจัยสี่ไม่ว่าจะเป็นอาหาร ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย ผ้า ที่เราได้ ถวายหรือได้อนุเคราะห์สงเคราะห์กับคนที่ลำบากหรือตู้ ปันสุข แบ่งปันกันเสียสละ น้อมจิตน้อมใจด้วยกันให้เพื่อ ขจัดความตนีขี้เหนียวมัจฉริยะ การให้อภัยซึ่งกันและกันโกตังคัตวาสุขังเสติ ฆ่าความโกรธได้ย่อมเป็นสุขอเวเรนะสัมมมันติ เวร ย่อมระงับโดยการไม่จองเวร ให้อภัยซึ่ง กันและกันญาติโยมได้หมุนคลื่นมหาชนช่วงเช้าบรรยากาศที่สัปปายะ สัปปายะแปลว่า สบาย มีอาหารสัปปายะอาหาร ที่ดี มีอาวาสสัปปายะที่อยู่อาศัย อากาศถ่ายเทได้สะดวกไม่มีมลภาวะทางจิตใจ ไม่ว่าทางหูทางจมูกทาง สิ่งที่เราสัมผัส มีความสุขกายสุขใจ มีสติมีสมาธิมีปัญญาจริงๆแล้วความสุขของชีวิต อยู่ที่ใจของเรา ทุกสุขอยู่ที่ใจไม่ใช่หรือถ้าใจถือก็เป็นทุกข์ไม่สุขใสถ้าไม่ถือก็เป็นสุขไม่ทุกข์ใจ แล้วท่านอยากได้ สุขหรือทุกข์นาใจของเรา เรา ปลูกผัก ปลูก จิตใจของเรา เราก็ต้องทำบุญ ชำระจิตใจของเราไม่ว่าจะเป็นปลูกดอกไม้ปลูกผัก เราก็รดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ย จิตใจของเรา เราได้เติมบุญเติมกุศลคุณงามความดี ข้าวทัพพีเดียวก็เป็นบุญแล้วหรือ ไหว้ผู้หลักผู้ใหญ่ไหว้พระสงฆ์ก็เป็นบุญแล้ว จิตใจของเราที่เปี่ยมด้วยความเมตตา อยู่กันในครอบครัว อยู่ในองค์กรอยู่ในหน่วยงานทั้งทางโลกทางธรรมญาติโยมผู้ฟัง มีกันหมด เรื่องถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้าง เป็นเรื่องธรรมดาโลกมนุษย์มีอะไรตั้งเยอะแยะแต่ถ้าเรามี ธรรมะรู้จักปลง รู้จักวาง รู้จักละรู้จักการให้การแบ่งปัน ฆ่ามัจฉริยะความตนีขี้เหนียว เราก็จะเบาบาง เราก็มีความเห็นแก่ตัวมีความโลภความโกรธความหลงเพราะ ยังเป็นปุถุชนซึ่ง อาตมาภาพพระผู้ดำเนินรายการ ได้ทำหน้าที่ได้สมมุติว่าเป็นพระพระก็เป็นมนุษย์ญาติโยมผู้ฟัง พระก็เป็นพระลูกพระหลานที่สมมุติ ว่าเป็นพระแล้วมาทำหน้าที่ฝึกฝนพัฒนาด้วย การศึกษา ปฏิบัติขัดเกลาถ้า พัฒนาสูงยิ่งยิ่งขึ้นไปก็จะเบาบางในการ ลดละเลิกความโลภความโกรธความหลง แต่ถ้าเรายังเป็นปุถุชนยังมีกิเลส เราก็ต้องพัฒนาตนเองทั้งทางโลกทางธรรม ทันโตเศรษโธมนุษย์เสสุ มนุษย์ที่ฝึกตนดีแล้ว เป็นผู้ประเสริฐสามารถ พัฒนาตนเองจาก ปุถุชนผู้มีกิเลสพัฒนาขึ้นไปสูงยิ่งไปก็คือกัลยาณชน มีศีลมีธรรมมีจิตใจที่เปี่ยมด้วยความเมตตามีความรักมีความปรารถนาดี มีกรุณามีความสงสารเมื่อคน เป็นทุกข์เมื่อคน ไม่สบายจิตไม่สบายใจเราก็อนุเคราะห์สงเคราะห์กับชาวโลกโลกมนุษย์เราก็ต้องอาศัยการ แบ่งปันกัน เพื่อแผ่ซึ่งกันและกันมีมุทิตา ยินดีเมื่อเขาประสบความสำเร็จ พ่อแม่ที่ไหนที่อิจฉาลูกไม่มีญาติโยมครูบาอาจารย์คนไหนที่ กลัวลูกศิษย์จะได้ดีครูบาอาจารย์คนนั้นก็จะตกต่ำ มีแต่คอย support มีแต่ คอยสนับสนุนส่งเสริมให้ลูกศิษย์ลูกหาให้ ลูกหลานของเรานี้เจริญก้าวหน้า วันนี้อาจเป็นกอหญ้าวันหน้าอาจเป็นกอไผ่ถ้าไม่ล้มความตั้งใจ ก็จะเป็นต้นไทรที่แข็งแกร่ง คนเราก็ต้อง อาศัยผู้หลักผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์คอย support คอยส่งเสริมสนับสนุนแต่ถ้า มีความคิดที่จะเลื้อยเก้าอี้มีความคิดที่อิจฉาริษยากลัวคนอื่นได้ดีเราก็จะเป็นทุกข์อิจฉาคนอื่นเหมือน จุดไฟเผา ตนเอง รู้จัก เมตตาอารีรู้จักกรุณาแล้วก็มุทิตาเป็นสิ่งที่ สำคัญโลกมนุษย์ของเราก็เป็นอย่างนี้ ทำตัวเด่นจะเป็นไปหรือเก่งเกินไปก็ไม่ดีมีความอ่อนน้อมถ่อมตน รู้การรู้เวลารู้สถานที่ รู้ชุมชนมี ธรรมะธรรมะของพระพุทธเจ้าเป็นสัจธรรม ความเป็นจริงของชีวิตอย่าไปจริงจังอะไรกับชีวิตมากนะญาติโยมผู้ฟัง วันนี้รุ่งพรุ่งนี้ร่วงวันนี้ขายของดีวันนี้ขายไม่ดี วันนี้ อาจจะดังพรุ่งนี้อาจจะดับ มันพิจารณา เรามีความแก่ชราเป็นธรรมดาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา เรามีความตายเป็นธรรมดาเรามีความพลัดพราก เรามีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์เรามีกรรมเป็นกำเนิดเรามีกรรมเป็นพันธุ เราจะต้องรับผลของกรรมในหลักทางพระพุทธศาสนาสอนเรื่องกรรม กรรมแปลว่าการกระทำอดีตที่เคยผิดพลาดผ่านมาแล้วผ่านไปญาติโยมผู้ฟัง บางคนบางครั้งยังไปยึดติดกับ อดีตสิ่งที่เคยผิดพลาดตอนนี้เวลานี้ โชคดีที่สุดแล้ว มีลมหายใจเข้า หายใจออก อยู่กับปัจจุบันทำปัจจุบันให้ดีที่สุดแล้วสิ่งดีๆก็จะเข้ามาในชีวิตเอง รักษากาย รักษาใจ รักษาหน้าที่เอาร่างกายของเรานี้ มีประโยชน์ตนประโยชน์ท่านประโยชน์ต่อสังคมชุมชนแล้วก็จิตใจของเรานี้ให้ห่างไกลจาก ความโลภความโกรธความหลง หน้าที่ของเราเราทำอะไรในตอนนี้เวลานี้ ทำให้ดีที่สุดยืนในจุดที่เรายืนให้ ดีที่สุดเหมือนอาตมาภาพตอนนี้ก็กำลังทำหน้าที่ ประกาศพระพุทธศาสนาในสมัยพุทธกาลพระพุทธเจ้าก็ส่งสาวก หกสิบองค์ ไป ประกาศพระพุทธศาสนาซึ่งต้อง อาศัยการเผยแผ่หลักธรรมคำสั่งสอนก็ ภูมิใจอาตมาภาพพระผู้ดำเนินรายการเป็นพระลูกพระหลาน ได้ มีโอกาสได้เรียนได้ศึกษา หลักธรรมคำสั่งสอนในพระไตรปิฎกหรือ หลักในทางพระพุทธศาสนาเมื่อได้เรียนแล้วได้มีโอกาส ผู้หลักผู้ใหญ่ ได้ มีวิสัยทัศน์มองการไกลถวายเวลาให้กับอาตมาภาพสามสิบนาที ชี้ทางออกบอกทางถูกบางทีบางครั้งญาติโยมเกิดมีความทุกข์ก็เรามีความทุกข์กันทุกคน ทุกข์ของผู้บริหารทุกข์ของนายกทุกข์ของพระ พระก็ทุกข์เพราะยังเป็นปุถุชนยกเว้นผู้ปฏิบัติได้ มีจิตที่สูง ทุกเรื่องของคนอื่นทุกเรื่อง ต่างๆนานาสิ่งที่มากระทบทางหูตาจมูกลิ้นกายใจ แต่เราก็ต้อง รู้วิธีแห่งการดับทุกข์ ยาสมุนไพรรักษาโรคธรรมะ รักษาใจเหมือนคนป่วย นอนอยู่ที่โรงพยาบาลหรือคนที่ ไม่สบายกายไม่สบายใจได้ฟังธรรมะ มีแรงบันดาลใจ ได้ฟังธรรมะ มีกำลังใจในการดำเนินชีวิตดับทุกข์ได้บางคนป่วย ปวดซีกซ้ายซีกขวาป่วยเป็นโรคไมเกรน ได้สวดมนต์ได้นั่งสมาธิ มีความสุข มีจิตใจที่ผ่องใส โรคไมเกรนโรคอัมพฤกษ์อัมพาตหาย หายในที่นี้ไม่ใช่หายจากโรคนี้หายป่วยหายเจ็บมีกำลังใจ บางคนว่า หนึ่งปี สามเดือนไม่รอดแล้ว ได้มีบุญมีวาสนาได้สวดมนต์นั่งสมาธิ เจริญจิตเจริญปัญญาได้แผ่เมตตาได้ทำบุญ กลับตัวกลับใจกลับร้ายให้เป็นดี ดังนักปราชญ์ว่าไว้ เมื่อบุญมาที่ป่วยก็หาย ที่ไหนก็รัก เมื่อบุญลงทำอะไรก็จะติดขัดขัด จะเจริญก็ไม่เจริญเจอสกัดแข้งสกัดขาต่างๆนานา แต่ถ้าบุญบารมีเราเต็มแล้วอะไรก็หยุดไม่อยู่ญาติโยมผู้ฟังทั้งทางโลกทางธรรมพระพุทธเจ้า ได้เจอพระยามาร มาทดสอบคิดจะมาเลื้อยเก้าอี้ แต่คิดต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นพระเทวทัตที่คอยเบียดเบียนพระพุทธเจ้า สุดท้ายฟ้ามีตาคุณโยม กฎแห่งกรรม ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ใส่ร้ายพระพุทธเจ้าหรือพญามารก็แพ้พ่ายมาลายไปจมน้ำตายหมดเลย คนเราก็เหมือนกันจงเติบโตด้วยความรู้ความ สามารถ เราก็ต้องผ่านอุปสรรคมรสุมชีวิตทุกคนต้องเจอ ไม่มีใครที่ จะ โรยด้วย กลีบกุหลาบเพราะปัญหา อุปสรรคทำให้ เรา มีบารมีทำให้เราเติบโต เราจะได้มีประสบการณ์มี จิตที่เข้มแข็งอย่าท้อแท้ให้กำลังใจกับญาติโยมผู้ฟังช่วงนี้ก็ ผ่อนปรน จิตใจของเราก็ทำ คุณงามความดีต่อไปโลกมนุษย์มีอะไรตั้งเยอะแยะก็จะได้ให้ข้อคิดคติธรรม ได้ ชี้ทางออกบอกทางถูกทำหน้าที่ของพระสงฆ์ ญาติโยมต้องมีจิตใจที่เป็นบุญเป็นกุศลรู้จักกันให้กัน เสียสละการแบ่งปัน ผู้ให้ย่อมเป็นที่รักแต่ถ้าเราเป็นคนที่ ใจแคบมีนิทานธรรมให้กับ ศรัทธาญาติโยมได้เกิดสติ เกิดปัญญาได้เกิดศรัทธาภาษาทะ เป็น ข้อคิดคติธรรมที่ ดีมาก สามีภรรยา ที่ไป หาปลาไป ทอดแหที่ คลองใหญ่ เผอิญก็ นั่งคุยนั่งสนทนาธรรม ทอดแหก็เห็นปลานี่ตีน้ำดัง ปลานี่ จะใหญ่มาก วานแหเข้าไป มีเม็ดขึ้นคิดว่าปลาเนี่ยเป็น สี่สิบห้าสิบโลยังไงก็ติดอยู่ใน แหของเราแล้วเห็นเม็ดขึ้นลองคิดสภาพดูสองสามีภรรยาก็ยังไงก็เสร็จน้ำนี่ขุ่นหมดเลย มั่นใจมากยังไงก็ ปลานี้ อยู่ในแหของเราไม่รอดแน่ก็เลย ปรึกษาหารือกับ ภรรยา เราได้ปลาตัวใหญ่นี้ เราจะทำยังไง ไม่ให้ญาติพี่น้อง ให้ชาวบ้าน มาแบ่งกับเรามาเอาของเราไป ปรึกษาหารือด้วยเป็นคนที่ขี้ตนี มัจฉริยะขี้เหนียวขี้ตนีหรือเป็นคนที่ เห็นแก่ตัวญาติโยมผู้ฟัง นี่คือคือคนที่ใจแคบคนที่ขี้ตนีขี้เหนียว มีแต่ ความโลภหรือเป็นคนที่งก ความเห็นแก่ตัวเยอะมาก ปรึกษาหารือ เห็นเม็ด ที่ เฮแล้วยังไงก็เสร็จแน่ ก็เลยปรึกษาหารือคุยกันว่า ให้ภรรยานี้ไปผูกศัตรู ทำยังไงเนาะผูกศัตรู ตั้งแต่ปากซอยไปถึงท้ายซอยญาติพี่น้องพี่น้อง กลัวเขาจะมา แบ่ง ปลาที่ตัวใหญ่นี้ ผูกศัตรูยังไง ให้ไปด่าให้ไปผูกศัตรูไปด่าตั้งแต่ปากซอยไปถึงท้ายซอย ผูกศัตรูไว้หมดเลยว่าต่างๆนานา ด้วยเป็นคนที่งกเป็นคนที่ขี้เหนียวขี้ตนี ไปผูกศัตรูไว้หมดไม่มีใคร ชอบต่างรู้นิสัยว่า เป็นคนที่ เห็นแก่ตัวและเป็นคนที่ใจคับแคบ ภรรยานี่ไป ด่าไป วางแผนไว้หมดแล้ว สามีที่เฝ้า ดูว่าปลานี้จะ เสร็จแน่เผอิญ กระโดด ลงเข้าไป ในน้ำ ไปเจอตอญาติโยม ด้วยที่มองไม่เห็นตอนี้ ทิ่มที่ลูกตาทั้งสองทำให้เจ็บแสบทำให้มืดมิดไปหมด ตาก็บอด ไปไปมาที่แหนั้นไม่มีปลาไม่ได้อะไรเลย เจ็บแสบปวดตาตาก็บอดอีก หยิบเสื้อผ้ามาก็ หยิบไม่ได้ นุ่งใส่แต่กางเกงในไปที่ บ้าน ต่างคนต่าง รู้เลยว่า สองสามีภรรยาตั้งแต่ปากซอยถึงท้ายซอย เป็นคนที่ขี้เหนียวขี้ตนีเป็นคนที่ ไม่มีน้ำใจ มีแต่ ความคับแคบเป็นคนที่ใจแคบไม่รู้จักแบ่งปันการเสียสละมีแต่เขาสมน้ำหน้าญาติโยมผู้ฟังตั้งแต่ปากซอยถึง ท้ายซอยนึกว่าได้ปลา ตัวใหญ่ เขาจะมาแย่งเขาจะมาแบ่งเอาตับไปเอาเนื้อไป ได้แต่ความซวย ได้แต่ความยับได้แต่ความทุกข์มีแต่คน สมน้ำหน้าตาก็ บอดอีกอันนี้ก็คือข้อคิดคติธรรมผูกอะไรจะเท่าผูกมิตรยกตัวอย่าง ให้ชัดโยมได้ชัดเจนอีกเรื่องเป็นคนที่ใจกว้างเมื่อกี้คนใจแคบญาติโยมผู้ฟัง คนใจแคบมีแต่คนแช่งมีแต่ศัตรูหมู่มาร คนใจกว้างสองสามีภรรยาเหมือนกัน ไปหาปลา พอเอิญ ได้ทอดแหวานแหเข้าไปปั๊บได้ปลาห้าสิบกิโล คุยกันปรึกษาหารือด้วยความที่เป็นคนใจกว้าง คิดยังไงว่าจะกินแต่ทำยังไงปลาตัวนี้ให้ได้นานที่สุด สามีก็บอกว่าคุยกันเอาไปต้มเค็มเอาไปตากแห้ง เอาไป ทำปลาร้า เอาไปหมักไว้ ทำยังไงให้กินได้นาน ภรรยาก็ ตกลงเอายังไงเนาะพี่ คุยกันปรึกษาหารือกันอ๋อ มีมติทั้งสองว่าจะกินให้ได้นานเราก็ต้องต้มให้หมดเลย ไปที่บ้าน ต้มใส่หม้ออย่างใหญ่ ทำอย่างดี เอาถ้วย เอาจาน ตัก ต้มปลานี้ไปที่วัดไปทำบุญ แล้ว แจกญาติพี่น้อง แจกเพื่อนบ้านคนละถ้วยคนละถ้วย ได้ตั้งแต่ปากซอยถึงใจซอยญาติพี่น้องแล้วก็ได้ทำบุญด้วย กินได้นานในที่นี้ สองสามีภรรยานี้เป็นคนที่ฉลาดและเป็นคน มีน้ำใจเป็นคนใจกว้าง แบ่งเพื่อนบ้านหมดเลยญาติพี่น้องอะไรก็ได้หมดแถมยังได้บุญอีก พอวันต่อไปญาติพี่น้องเพื่อนบ้านได้ แกงเห็ดได้ ต้มปลา ได้ผักหวานได้ ผักสะอมได้ของดีๆเพื่อนบ้าน เอามาแบ่งคืนญาติโยมผู้ฟัง อันนี้ภาษาง่ายๆธรรมะของพระพุทธเจ้าวิธีการเทศการสอน ให้ญาติโยมเข้าใจง่าย ได้ของดีๆอะไรดีๆก็แบ่งปันเป็นคนที่มีน้ำใจงามจิตใจสูงอย่าเป็นคนที่ ใจคับแคบ คนที่ใจกว้างเหมือนสองสามีภรรยาที่ยกตัวอย่าง ในเรื่องที่สอง เป็นคนที่น้ำใจงามจิตใจสูงอานิสงส์ของการให้ททะมโนปิโยโหติผู้ให้ย่อมเป็นที่รัก มีแต่ คนนิยมชมชอบเป็นผู้มีกิตติสัตโธชื่อเสียงพุ่งกระจรกระจายพระโย คนดีย่อมคบหาสมาคมด้วย วิสาทโรแก้วกล้าอาจหาญไปที่ไหนก็มั่นใจไปที่ไหนเขาก็ ยอมรับการให้เป็นการ สื่อสารที่ดีที่สุด ยกตัวอย่าง เรื่องที่หนึ่งคนที่ใจแคบญาติโยมจะเป็นคนใจแคบหรือเป็นคนใจกว้าง มีสติมีปัญญาเมตตาก็อย่าให้ เลยขอบเขตเมตตาก็ต้องคู่กับ ปัญญาญาติโยมเราเมตตามาก แต่ เขาไม่พัฒนาตนเอง มีแต่มาขอมาขอก็ไม่ดีให้ เรานี้รู้จักแยกแยะ เมตตาอย่าให้เลยขอบเขตก็ต้องมีปัญญาในการ บริหารชีวิต ไม่เบียดเบียนตนเองไม่เบียดเบียนผู้อื่นทำแล้วเรามีความสุขทำแล้ว เราสบายใจทำแล้ว เราไม่เดือดร้อนผู้มีธรรมย่อมมีสุขทาน ศีลภาวนาสำหรับญาติโยมผู้ฟัง ส่วนอาตมาภาพของพระสงฆ์ก็ ทำหน้าที่ศึกษา ปฏิบัติ เผยแผ่หลักธรรมคำสั่งสอน ไม่ว่าจะเป็นทางสถานีวิทยุไม่ว่าจะเป็นทางออนไลน์ ไม่ว่า จะเป็นการเทศ ชี้ทางออกบอกทางถูกกับศรัทธาญาติโยมบทบาทหน้าที่ภารกิจเป็นพระลูกพระหลานพระผู้ดำเนินรายการ ได้ มีโอกาสเป็นสมองของสังคม เติมปัญญาให้กับ ชาวโลก ธรรมะของพระพุทธเจ้า ดับทุกข์ได้ญาติโยม คนเรามีความทุกข์ทุกข์ของผู้บริหารทุกข์ของ ผู้ปกครองทุกข์ของพ่อของแม่ทุกข์ของลูก คนเรามีความทุกข์กันทุกคนแต่คนไหนจะทุกข์มากทุกข์น้อยบางคนก็ทุกข์เหลือเกินทุกข์เรื่องของคนอื่นทุกข์เรื่องลูกเรื่องหลานบางคนนี่นอนไม่หลับเลย เพราะไม่รู้จัก ปล่อยวางความสุขของชีวิต อยู่ที่การปล่อยวางอัตนาโจตยัตตนังจงเตือนตนด้วยตนเองอาตมาก็ เตือนตนเองด้วย เตือนสติญาติโยมผู้ฟังมีสติมี ปัญญาสรุปแล้ว วันนี้อาตมาภาพพระผู้ดำเนินรายการธรรมะรักษาใจ ชี้ทางออกบอกทางถูกได้ข้อคิดคติธรรม อย่าเป็นคนที่ใจแคบกลัวคนอื่นจะได้ดีอย่าเป็นคนที่ มีความเห็นแก่ตัวเรารู้จักการให้การเสียสละกัน แบ่งปันต้องมีวิสัยทัศน์ มีโลกทัศน์กว้างไกลก็คือเป็นคนที่ใจกว้างรู้จักเมตตาอารี วจีไพเราะสงเคราะห์ชุมชน วางตนเป็นกลางอยู่เพื่อตนเองอยู่แค่สิ้นลมอยู่เพื่อสังคมอยู่ได้ตลอดได้ข้อคิดคติธรรมอาตมาภาพดูเวลา เวลาหมดหมดเวลา พูดไปก็ไหลอีกญาติโยมผู้ฟังก็ขออนุโมทนาบุญครับ ผู้ใหญ่ใจดี ผู้อำนวยการโยมกิตประภัสพิรุณนายกสมาคมวิชาชีพวิทยุบุรีรัมย์ถวายเวลาให้กับอาตมาภาพสามสิบนาที ทีมงานสถานีวิทยุลำไปมาศขออนุโมทนาบุญกับคอนโทรลโยมธนวัฒน์พันทองหลังควบคุมอัดเสียงตอนนี้เวลานี้ก็อยู่ต่อหน้าอาตมาและขออำนวยอวยพรให้ญาติโยมผู้ฟังจงมีสติปัญญา รู้แจ้งแทงตลอดพรใดที่ว่าเลิศพรใดที่ประเสริฐขอให้สมปรารถนาเจริญพร